ครับ
I got five eliminations just now. Just now.
ครับ เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เพื่อนมีนะ
ก่อนไหนเลยฮะก่อนไหนฮะก่อนไหน
ความเป็นทหารรับจ้าง แล้ว สอบไปสอบไป
เข้ามาซ้อมไว้เมื่อกี้อะเอาเอาต้องเอาไม้เข้ากะเข้าปากเลยอมไม้ไว้อะเอา
ว่าไป
นี่ดีเอาต้อง เอาต้องเฮ็ดจั่งซี้นะเอาไม้เอาข้าวไว้จั่งซี้เลยนี่
จากคัดเจ้านี่
เสียงผมเสียงผม
นี่
มีคนบ่ล่ะบ่ได้เบิ่งเลย โอเค ดูมันมีเลยดัง โอเค ไม่มีคนเห็นบ่ ลูกต้องกู การเบอร์สี่ อ๋อ เรื่องหน้าครับครับ เออ บอก ครับ เฮ้ยเครื่องนี่ไงครับ หรือว่ามีคนไปเจอบัตรเลยบ่
อาโยกระตุกเนี่ย
เอ้ยบีไอเปิดรอยยี่สิบเพื่อนโทรศัพท์ไอบ่ฮ้อนไปโทรผมนะ
อืม
ไอเปิดรอยยี่สิบเพื่อนไอโทรศัพท์ไอบ่ร้อนไปโทรผม ตัวเก่าเอ้ยช่วง บ๊ายบาย พัดลมที่ใส่น้ำแข็งข้างข้างบนดีบ่อ้ายน่าสนใจบ่ เออดีบ่
มาผมใช้ตัดหลังเลยเอาไว้
ผมผมสิมาจอพัดลมไอ้จอหลังโทรศัพท์ พอเสร็จ
โอ้มันพอดีเลย โอ้
มาจะมาจอไว้หลังโทรศัพท์ยามมันร้อนโพด
เนี่ย เนี่ย โอ้ยที่ ที่เป็นหลังเลยมาด้วยกับการมันมันเป็นไปมัน
อ๋อครับ
มันมันจะดูเลยมันจะไปงาน ของมันมัน มันเป็นไปได้
โอเค เข้าใจเข้าใจ แล้วก็ ผมต้อง ลองนะ อืม ครับ อืม มันหมุนหมุนหัวพัดลมได้อ่ะอ่าครับ
Get in the car. Get in the car.
มีคนเจอบัตรเป็น ที่เดินหาไปเดินหาไปเดินหาบัตร ยังบ่รู้กันเนาะเดินหาอยู่เลย
I got supplies. I got supplies.
เอาเอาเรื่อง ข้างบนไม่มีบัตรเลยบ่
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
ว่าคอร์สมันระบายความร้อนได้ เล็กน้อยเล็กน้อย
เออเราเด็กที่ซักตัวนะมันก็ดีด้วยเนี่ย เจ็ด เหมือนอย่างนี้เราเรา
มาคนมาตั้งใจนี่
คำคำพูดนั่นก็ตามขึ้น
โอ้สามสิบเส้นก็
ความนั่น
นั่นในพิเตียได้สามสิบเส้น
ความนั่นนั่น สี่สิบ สี่สิบสิบสี่เปลี่ยนที่นี่มันมันมันเอาเรื่องมันเป็นต่าง
เดี๋ยวนี้ตรงนี้
ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้อันนี้ต่าง
ไม่มีคนเจอบัตรเลยบ่ดู
ต่าง ต่างคิดว่า เรื่องเด่นการได้ทับเรื่อง การได้ทับได้แบบเป็น
ยังไม่มีคนเจอบัตรเลยนะ แฟนออกมาจีบมาเต็ม
ไม่เรา เป็นบอกเลยการ เป็น เป็นการออกไป มันเป็นน้ำไม่เป็น
เนี่ยแหละเด็กน้อยมันเป็นหวัดนะ
ต้องเรียนเป็นกับตัว นั่นเอง
เออชี้ไปหาเปิ้นที่ล่ะ นี่ไป เออถอยหลังไปหาเปิ้นที่ล่ะเป็นแรงมากจังเร็ว
Get in the car. Get in the car.
ปัดบ่พอบ่หา
ขึ้นรถ
ผู้ใดเก็บยาไปหมดนี่เวลาไอ้ฟาง มันอยู่ก่อนเดิน
Okay.
เขาว่าไงเขาว่า
Okay.
หืม ลงกลางหัวห้องครับเรือต้น ใช่มันอยู่กลางห้อง ครับไป แม่ซื้อยาได้ทางข่าวต้นหนา สองหนึ่ง คิดว่าไปก็ได้ตาเรียกจะยิงไป
I got supplies. I got supplies.
ยานี้บาทไม่รู้หรอกนะ
โอ้พระท่านหาผมไปซื้อยาแล้ว
เอาอย่างนี้
I got supplies. I got supplies.
อ๋อมีเสียงเลย
เงียบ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 ไป
บ่บ่บ่ ไม่เอาเรื่องไปกันเลยนี่นี่เอาโมบ้าเพื่อนเห็น
Awesome. Awesome.
พอดีไปตลาดเงิน
รอต่อแล้ว
ตังค์เงินเนี่ยตังค์แน่ มันไปที่ไปเถอะ ไปที่ไปไหนบ้าง
ไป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 
คิดแต่ดิท่านนี้
ไปไป
ดี
เก้าหก
เจ็ด แปด
ห้า
เจ็ด หกห้า มันเป็นอยู่ได้ เตรียมตัวออกเดินทางได้
เต่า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  เต่างอย
จะ รถได้ มารถ
จาก
เถียงนาน้อยคนสวยไงงอ
ประมาณเจ็ดร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดร้อยหกร้อยเดี๋ยว
ต้องอยู่
แต่หารถมาไปสิ เอ๊ะ เฮ้ย อ๋อมีดาเซียอยู่กับรถ รถร้านค้า เข้าไปนั่งเลยบ่ นั่งเกียนอะไรพี่ เฮ้ยคนคนอยู่นั่น
Marked a location. Watch out. Location. Watch out.
คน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 
เออ
อ๋อพูดตอนที่สองที่เลย
ไม่จะมี
เฮ้ยอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
อยู่ข้างหน้าเลยสองตัวนะ
มามามา
Help!
หาไปซื้อเลย
Help! Marked a location.
มาแล้วมาแล้ว
Location. Watch out! Watch out!
อยู่เครื่องมันอยู่เครื่อง
Watch out!
เรื่องอะไรเนี่ย
Watch out!
ที่ตั้งค่อนอ่ะ ตั้งเนี่ยบ่
Marked a location. Marked a location.
ไว้ได้
เนี่ย
ตัวนึงตัวนึง มันมีสองตัว สองสามตัว โอ้
ตัวตัวตัว
สาม
นี่ตัวเดียวให้
Awesome. Awesome.
ตัวเดียวยังเอาสามตัว อืมตัวเดียวครับ
เราทราบผมนี่ผมเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว
Help!
ผมว่าเห็นข่าวมันแตก
Watch out! Watch out!
เขาติดร่วมแข่งได้ เราที่นางสอบ
มาลง มันต้นมันลงลง
บ่ตอนแรกผมสิลงพุ้นหม้องผมมาเห็นบ่เอารถดาเซียเล่น
แล้วก็ต้องแดงดู
แม่นอ้ายว่าผมลงนั่นน่ะผมพ้อคนผมก็เลยเดินเทิงหลังคาแล้วผม มาจอบมัน สองตัวสามตัวได้แล้ว
อืม
ซึ่งภาพผมมันมัน มันปรับ frame rate ได้อัน
ให้ล้างเขาล้างเขา
ล้างเขาล้างเขาล้าง
นี้ได้
ล้างเขาล้างเขา
เขาล้างเขา
frame rate ผมได้แค่ปรับได้แค่ยี่สิบเฟรมหรือสิบห้าเฟรมนี่แหละ แม่นเครื่องโทรศัพท์เครื่องของพ่อผมมันปรับได้ส่ำนี้บ่ได้ปรับไปสามสิบสามสิบแล้วเล่นได้อยู่ ภาพมันแตกลายผมมองบ่เห็น ที่เห็นคนนั่นแมปมันบ่โหลดเลยผมก็เลยเห็น
หาที่พูดที่มาว่าสินอนเท่ากัน
สโมกออกอ้ายสโมกให้สโมกออกก็ได้ อ้ายสโมกไปขวามืออ้ายสโมกไปขวามืออ้าย
อืม
ให้มันสับสน อืม บ่ต้องปาไกลดอกปาใกล้ๆอะ เดี๋ยวควันสีเหลืองเห็นบ่ข้างหน้าขวามือ อืม วงวงสิมาแล้วอ้ายอีกสี่สิบวิ ผมต้องปาสีฟ้าเลยเนี่ย กินยาน้ำอ้ายยาน้ำยาน้ำ
อยากบอก
ปั๊มปั๊มมาเต็มหลอดเลย
คือพวกผม
สมองอ้ายไปแล่นหลังรถมา วงแฮงเด้ออ้ายอ้ายต้องไปละ วงชิดนี่คือแฮงอะปั๊มยาบ่ทันเด้ เดี๋ยวเห็นคนซื่อ
อืมอืมเรื่องไปแล้ว
ผมเดียวเห็นคนเมื่อกี้โอเคนะผมเดียวบ่เห็นคนเลยนะ โอ้โห
เบิด
ตาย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 
เบิ่ง
ให้ลองปรับสัก สิบห้าสิบห้าหรือยี่สิบเฟรมเบิ่งอ้ายอ้ายสิรู้เลยว่าผมเป็นจั่งใดอะ frame rate ปานกลางอะ
โอ้ย
แล้วอ้ายวงชิดนี่คือตาย เอ้าเหยียบ สวย
เบิดนอนอยู่
แม่งนอนอยู่นี่ สวยสวยสวย
Awesome. Awesome.
มันมาตอด
โอ้